บ้านฟ้า ไม่ล็อกว่ะ
ตัวโดรน
ร่างกลาง
ถ้าเล่นกรสำหรับกูมันจะง่ายเกินไป
เหรอวะ
กรตัวนี้เอาตัวใหม่ที่ยังเล่นเลยนะ
อยู่ร่างกลาง
ปั่นบ้านฟ้าเลย
เราที่
เอาหลุมมาวะ
ล่ำว่า
ไม่เสียงแม่งดังๆวะ
พัน ด้าน
ไม่อะจริงๆอะมัน เยอะมากนะเว้ยก็มีมาดาระบ้างอะมาดาระนี่แบบถ้ามีอติที่เคี้ยมากเลยเว้ย
เล่นตันตู้
จนวันนี้
ตกกันก่อนอะตกกันก่อนแล้วครับว่า
มันเป็นเซตไหนของมันวะ
ครับ
มันมาเซตแถวบ้านใหญ่
เอ้ย
เซตขวาบนเอ้ยเจอแบงค์ขวากลางกำลังล่างลงไปขวาล่าง
พระ โพ พุ ทิมา
เครื่องนั้นเสร็จต้องไปเอาเครื่องกลางแมปออกนะ
ที นี้
ไม่กลางแมปก็
มันโซนขวาขวาบน
ไม่กลางแมปก็บ้านใหญ่อ่ะ
บ้านใหญ่ขวาบนขวากลางมันโซนแล้ว
เออ
ผมไม่หลุดหงนะ โหมันยืนโซนอย่างนี้เลย
ไม่ย้อนเสียงดังชิบหายเลยวันนี้
ใช่
เออ ปกติกูฟังมึง
อะไรนั้น ผมว่า
ยืนโอ้โหไม่ยืนแรกเลยอะยืนโซนเลยอะแม่งตั้งมันหวังเอาสามเครื่องเลยอะพี่เอก
คือ
เครื่องไหน
ก็มันดันกูมาตรงนี้ไอ้กูช่วยยังไงอะ
บ้านใหญ่กลางแมปขวาบน
ทีมมึงอะดันกูมาตรงเนี้ย
ขวากลาง มาอยู่แต่ฝั่งนู้นอะมัน
เอาไปปั่นเครื่องขวาไปปั่นเครื่องขวาไปปั่นเครื่องขวา
ไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวาสุดให้เดี๋ยวขวาสุดให้
โอเคยังพี่อ่ะ พอดียัง
กูรอกูรอซ้ายสุดให้
ไปไล่แล้วไล่แล้วบ้านเล็ก
เป็นไงวะตอนนี้ไอ้เหี้ย
ว้าย
ผมไปปั่นบ้านใหญ่ได้ปะ
กูเล่นเล่นโหดที่หมายกูเล่น
เออ
พลาด
ไม่เป็นเลย ตอนนี้กูเล่นอยู่ในตัวใหม่อะ
แล้วผมดูดอะ ไม่ได้วะ
สิบเครื่อง
ซื้อเครื่องบ้านเล็กเหรอ
ไล่ปะ
ไปแล้วเอาไอ้เชี่ย อยู่ไหนวะ
หึเอาดีๆ เดี๋ยวว่าอ๋ออยู่นู้นอยู่นู้นซ้ายซ้ายกลางซ้ายกลาง
ทิ้งแล้ว
ไม่ใช่มันเปิดให้โดนทำงาน
ไปบ้านใหญ่นะ
โอเวอร์ชาร์จ
เลยบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่
ไม่เข้าแล้วมันโซนผมมันโซนแบบ
อะเดินมาขวากลาง
ป่า
เอาแต่ย่าไปปั่นบ้านฟ้าให้เสร็จป่ะ
นี่ไงปั่นอยู่
เออ
เดี๋ยวรอตะลอมอขวาสุดให้
เอ้าผมกดผิดไปปุ่มนึง
มีแก่โดนแล้วไม่รู้ตัว
ใช่
ติดโนวันโคตรนานเลย
มาย้อน
ที่ยอน
เฮ้ยพี่ขอทีนึงพี่เดี๋ยวรถ
ให้มันทืบไปให้มันทืบไปให้มันทืบไป
พี่
โอเวอร์ชาร์จไอตัวนั้นเปล่าวะโอเวอร์ชาร์จ
สวยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ได้ใส่แอร์ดรอนนั้นนะกลับไป
มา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 ไอ้เทย่ามึงต้องบล็อกให้ยอนอ่ะยอนไม่ดิ้นฮุก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมโอเค
เดี๋ยวกูบล็อกเองเดี๋ยวกูบล็อกเองเดี๋ยวกูบล็อกเองไปเลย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  เออแค่นั้นแหละ
ไม้ไม่มีเลยเหรอวะไม่เดินมา
ระเบิดประทุ
มีมันใหญ่
ล้มเครื่องระเบิดไหมเหรอระเบิด
แบงค์
อ้าวเหรอ
ปะทุเหรอ
เอ๊ะ
อ๋อระเบิดปะทุอ่าอ่าอ่า
มัน
ดูดู
ซ้ายบนเยอะ
เออเดี๋ยวล่อแม่งให้
ทั้งปั่นฟรีไอยอนมาช่วยยอนมาช่วยมันไปมันไปนู่นแล้วมันไปขวาหาแบงค์แล้ว
เดี๋ยว
ไปหาแบงค์เครื่องขวาแล้ว มึงฮิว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 
ซัดโบ
ไอ้
เสียย่ามึงปล่อย
ซัดโบ
เชี่ยนี่มึงเว้ย
กูมึงมึงไม่เอาเครื่องซ้ายบนแบบเสียย่า
เจ็บนะ
ฮิวฮิวมึงฮิวดิ ฮิวกู
เดินไปบ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่แล้ว
เดี๋ยวกูจะฟาร์มระเบิดเครื่องนี้กูเมื่อกี้มันไม่ยอมทืบ ยอมไปก่อนเอ้ยมันอยู่ซ้ายบนเสียย่ายอมไปก่อนเสียย่าเลย
เอออยู่สายบนแบงค์ปั่นได้
ไม่ได้เฉิดฉายเพราะแม่งลุมกูอย่างเดียวเลย
ได้ได้ได้ขอฮิวแป๊บ
แต่กูเป็นตัวใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เฮีย
ไอ้ยมาว่ะ มาพี่เอกมามามา
เออก็ให้มันมาดิให้มันมาดิ ให้มันมาดิ
อยู่กับผมมันเล็ก
ปั่นได้ซ้ายอ่ะ
กำลังมาเอาโดนออก
อยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้าน
เอาเออเสียวะ
โอเวอร์ชาร์จ
เดี๋ยวเลย บอดบอดบอดนานด้วยบอดนานด้วย บอดนานด้วยตัวตัวติดอยู่ในบ้านฟ้า
อยู่ไหนอะ
ไม่เห็นออร่าอะไรด้วยไม่เห็นออร่าเครื่องด้วย
โอ้ยเหี้ย อยู่กับผมอยู่กับผม ผมเปย์ว่ะ
ก็เปไปดิ
เปย์เลยนะ พี่ไปได้เสร็จ
ขวากลางแบ็คบัตรฟรี เอ๊ะมันอยู่ไหนอ่ะ
อ่าตก map ไอ้เหี้ย
ล้มแล้วล้มแล้วเรา
skill กูมันพาตก map เลยเหี้ย
เครื่องแบงค์ไม่เสร็จวะ
ใช่ไม่เสร็จ แต่ได้เยอะอยู่อ่ะ
ไหนเคยย้อนน่าจะเสร็จ ก็เหลือขวาบนขวากลางบ้านใหญ่
ไปหาแบงค์ไปหาแบงค์ ไปหาแบงค์
เออแบ็คฉีกออกมาให้ก่อน
ไอ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เนิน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 ต้องมาดึง ไอยอน
ว่าไงพี่
ปล่อยเครื่องนั้นแล้วไปซ้ำเครื่องแบงค์
เดินไปกลางแมป
ยอนไปซ้ายยอนไปซ้ายยอนไปซ้ายแบงค์ซ้ำเลยเครื่องนั้นอ่ะ
ได้
อยู่กับผม
เดี๋ยวรอโดนมันลงมาก่อน
ไม่เสียเครื่อง ปั่นแตก น่าจะไล่ผม เครื่องแบงค์คือเครื่องไหนอะพี่ผมไม่ได้โฟกัส
ได้ปะ นี่นี่นี่พี่เอกแข่งแข่งเครื่องนี้ก่อนปะเครื่องแบงค์อะเยอะ
ปั่นได้สองนะเครื่องแบงค์
เหรอ
เฮ้ยเครื่องแบงค์มันเสร็จอยู่แล้วตรงนี้กูว่า
ไปไปเครื่องเนินไปเครื่องเนิน
ใช่เหรอ
เครื่องเครื่องตรงเนินเออ
ไม่อยู่ไหนอะ
อยู่กลางแมปบอกกูบอดบอด บอดบอด
ผมจะไปหาแบงค์
ไปหาแบงค์แล้วย้อนปั่นได้
มันมาจริงมันไม่หลอกมันมาเลย
เออ
พี่เอกรอซ้ำเครื่องแบงค์ได้ปะ
ย้อนเอาบ้านใหญ่เออย้อนไปบ้านใหญ่ย้อนเอาบ้านใหญ่ออก
คือ
มันไปบ้านใหญ่มันไปบ้านใหญ่อยู่นะบ้านใหญ่แล้ว เดินกลับมาขวาเดินกลับมาขวาเดินกลับมาขวา
กลับมาปะ
พยายามไปบ้านใหญ่ได้
ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้
อยู่ขวาอยู่ขวา
แป๊บนึงนะ
อยู่ขวากลาง บ้านใหญ่ขวาบน
ขวากลางแล้วเนิน
เหี้ย
ไม่อยากเล่นกรแค่ตัวเดียวถ้าเกิดว่าเล่นแค่ตัวเดียวมันจะเก่งแค่ตัว
ไปก่อนแบ็ค แบ็คไปก่อนข้างหลัง
เอ้าอยู่
เดียว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไหนมันมานี่ว่ะ
ไอยอนปั่นได้
เฮ้ยไล่ไม่สุดว่ะ
อ่าให้มันไปให้ให้มันกลับไปทึบให้มันกลับไปทึบนี่ไงไอ้สัตว์
นี่ไง
ตอนไม่มีตัวแก้ทางนะผมก็หลบก่อนไม่ได้
มันกลับไปถือปะ
นอกจากมึงจะกวนส้น
เดินไปบ้านใหญ่เดินไปบ้านใหญ่
เดินมาหากูไอ้สัตว์ มาดิกูโหลดก่อนเลยกูโดดก่อนเลยมาดิมึง กายเราลองแบ่งกันสองคนเลย
รอดึงให้รอดึงให้สองคนปั่นได้
กายทีมเราหายไปหมดเลย
ไม่ได้ว่ะ
อ๋อเหี้ย
กายกาย
เอ้าลงมา
ตายหนึ่งเพื่อน
ไปไหนอะ
ตายสอง
แบงค์ขวาบนเอ้ยตรงกลางว่ะ มาแบงค์ไม่เจ็บไม่เจ็บฟรีมามามา
ไปปะ เอ่อ โอเค เอาเฮียดิ้นกูก็ไม่บอก ไอ้ยอนอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหโดนว่ะ
ปั่นมึงปั่นบ้านใหญ่กันเดปั่นบ้านใหญ่กันเดสองคนอ่ะ
โดนบังคับมุม
มันอยู่ไหนตอนนี้
อ่ะ ขวากำลังเดินไปบ้านใหญ่นะ
เดินไปบ้านใหญ่
ได้เหรอโอเค
ปับ ปับ ปับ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 
อ้อมไปหลังบ้าน
อยู่ผมอยู่ผมผมไม่เจอกัน
เหรอวะ
เดินเข้าไปบ้านใหญ่ปะข้าง
ผมผม
เอา
มีแทงปะ
ผมมีแท่งหลังนะ ผมเล่นตรงนี้แหละ โดนนี้แหละ
อยู่ไหน
ไม่ไล่หรอก
เข้าไปในบ้านใหญ่พี่เข้าไป
เราจะเล่นไหน
ไม่ไม่ไม่มาเครื่องขวามาเครื่องขวาบ้านใหญ่ปั่นได้ปั่นเลย
เฮ้ยไม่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  มันจุ่มโดนปะไม่อยาก
ปั่นจุ่ม
มา
ปั่นได้
โดนได้ปะปั่นจุ่มโดนได้ปะเดี๋ยวกูแจ้งถ้ามันไปกูวิ่งไอ้มันเดินไปขวาบนแบงค์ปั่นได้จุ่มโดนไปเลยเดี๋ยวบอก
ขวานะ ตอนนี้อยู่ไหนวะ
อ่าไปบ้านใหญ่บ้านใหญ่แล้วบ้านใหญ่แล้วบ้านใหญ่แล้ว
แก โอ้โหแล้วไม่ถึงมาละ
แบงค์แบงค์ไปนู่นหน่อยเดี๋ยวพี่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 ปั่นเอง
ปั่นได้ฟังขนมปั่นได้
เออ
พี่เซย่าอยู่ไหน
อยู่บ้านใหญ่เนี่ย
โอเค
รอดึงไอยอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปั่นให้เอง
เดี๋ยวดึงให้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 ปั่นเลยเดี๋ยวดึงให้
ปั่นไม่ได้เดี๋ยวเสีย มันไปไหนบอก
ไปไปไปหาพี่เอกพี่เอกพี่เอกไปหาพี่เอก
เออเดี๋ยววิ่งลงล่างให้ กูติดทีเดียวนอนอ่ะกูล้มแน่นอนอ่ะ กูลากลงมาขวาแล้ว ไม่ไล่กลับไปขวาบ้านใหญ่ปั่นได้นะบ้านใหญ่ปั่นได้อุบอดนานบอดนานบอดสนิท ไปเครื่องขวาไปเครื่องขวาบ้านใหญ่ปั่นได้ เดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเข้าโดนไปสามต่อแบงค์คอยแบงค์คอยแอบดูให้พี่หน่อย พอพี่มีวาง
ได้มันอยู่ขวา
เฮ้ยเฮ้ยมันโซนล่างไอ้เหี้ย
พี่พี่มีวางระเบิดเครื่องอ่ะ
อ่ะอยู่ขวา
อ่าอ่า
อะไรโอ้ย
กำลังเดินไปบ้านใหญ่นะ ตอนนี้อยู่ขวาบนแล้ว
ย้อนไปก่อนนะย้อน
แบงค์แบงค์รอรอรอแค่บล็อกพี่อย่างเดียวพอ
นะย้อน
ยาวว่า
ได้ได้ได้เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านใหญ่แล้ว
ไอ้กายทำไมทีมทำไมทีมเราดูน้อยจังวะไอ้เหี้ย
ออกมาแล้วบอกรอวิ่งบล็อกพี่ลงล่างกลางพอ
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
รู้เรื่องอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
แพ้แพ้แพ้ครับแพ้
อะไรอยู่กับยอนหน้าบ้าน
เหยียบคอนแทค
กายเราเหลือแค่สองคนเราเหลือแค่สองคนกายอยู่ในอยู่ในตอน
ไอ้ พี่เอกไปขวาไปขวาพี่เอกลงล่างเลย
แป๊บหนึ่งแบงค์ขอติดแล้วก่อน
นี้เหลือแค่สองคน
อยู่อยู่
แบงค์รอบล็อกพี่หน่อย
มันอยู่ไหน
อยู่ตรงไม้ไม่ไล่
ได้ไหม
ปล่อยมันโดดปล่อยมันทื่อไปบ้านใหญ่ปั่นได้บ้านใหญ่โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด
อยู่ขวา
แบงค์เราบอกพี่อย่างเดียวพอแอบ
ได้
ไอ้กวางมันจะลามมาแล้วกายมันจะตายทันทีเลยเว้ยพวกเนี้ย
ไว้เออ
ไปบ้านใหญ่นะทีม เอ้ยอยู่ขวาเอาไปแล้ว
มันจะไม่มีที่เกิดเลยนะ
อยู่ขวาเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
ไอยอน
โหเดินอย่างไวเลย
ไอยอนมึงยืนดูเฉยๆก็พอ มึงตายแล้ว มานี่ดิ
อยู่ในบ้านใหญ่นะอยู่ในบ้านใหญ่
แต่ว่าใครเพนวะใครเพนวะใครเล่นเพนวะ
สุดสายล่างต่อ
พี่เอกมาแล้วกลับพี่เอกออก
บ้านใหญ่ปั่นฟรีบ้านใหญ่ปั่นฟรี
อ่าพวกไอ้นามพวกติดมา
เอ้ยจะเอาทีหนึ่งแบงค์ล่างมาแล้วกัน
แบงค์แบงค์แบงค์อะไรบล็อกแบงค์แบงค์แบงค์บล็อกพี่แบงค์บล็อกพี่พี่ติดทีเดียวนอน
เฮ้ยมันเปิดติ
เอาไว้เอาไว้บล็อกไงไปยอน
บ้านใหญ่ปั่นฟรีบ้านใหญ่ปั่นฟรีบ้านใหญ่ปั่นฟรี
บล็อกอะไร
ตามเปอร์
บ้านใหญ่รีบปั่นนะ
ไม่มี อ๋อ
กูอะมี
กลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปบ้านใหญ่แล้วนะเอ้ยอยู่ขวา
อะไรมึงก็
ไม่ไม่อยู่ขวาอยู่
อยู่ขวาอยู่ขวาบ้านใหญ่ปั่นได้
อะไรไป
ขวาอยู่ขวา ยังอยู่เออเดี๋ยวพี่อยู่ให้รอบล็อกพี่อย่างเดียวพอ
อย่าบอกผมนะ
เทือกขวา
ปั่นได้ปั่นได้ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ลุกออกเลยลุกออกเลย
กำลังไปบ้านใหญ่
ไอยอน
ลุกออกเลยลุกออกก่อนเลยเออ
พี่ไม่ฮิวเหรอ
ทำไมอ่ะ
อยู่เฉยดิ
อะไรวะ หาทำไม่มีตายหา
แบงค์รอบล็อกพี่เหมือนเดิม
ไปแล้ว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 
กลับมากลับมาพี่เอกกลับมากลับมากลับมา
ปั่นเลยถ้างั้นบ้านใหญ่ต้องปั่นเลย
บ้านใหญ่ปั่นได้นะ
เราก็ชาร์จละ
เข้าไปในเครื่องขวาเข้าไปใน
ผมว่าผมผม
เออเอออยู่
เครื่องขวา
ยาก
เครื่องขวาทึบเครื่องขวา
ไปไม่ได้
บ้านใหญ่มึงไม่ต้องออกไกลมากก็ได้นะเฮียมันมันชักกระเยอะมึงอย่างเงี้ยมันก็อยู่ใกล้ๆเครื่อง
แล้วผมดูให้ดีกว่าวิทยาปั่นไปเดี๋ยว
เออมึงดูดิ
ใช่ ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
จากไหน
ขวาบน
ขวาบน
ลายนั่นแหละมันไม่อ้อมหน้าบ้านอ่ะ
โอ้
เออ
ไอยอนดูนะ
กลับไปแล้วปั่นได้ปั่นได้พี่ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้
กลับมาพี่เอกกลับมาพี่เอกกลับมา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโฟไอโฟเซนไม่เป็นไร
ออกก่อนพี่ออกก่อนพี่ออก
ไอ้กลับกลับบ้านใหญ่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 
โอเค
ไอ้ยมันยืนนิ่งอยู่นะหน้าบ้านใหญ่
ออกพี่ออกพี่มันยืนมันยืนรอมันยืนรอ
วางโดน
แค่รอแค่รอรอแตะคนหนึ่งอะแค่นั้นอะ
พี่ มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่ อยู่ในบ้านใหญ่
เหรอ
ใช่อยู่ข้างใน
ไปในบ้านใหญ่ รายงานจากยอนเอ้ยมาขวาแล้วพี่เอก
บ้านใหญ่
อพยพ
เพิ่งเริ่มไปขวาแล้วพี่เนี่ย
ปั่นเลยบ้านใหญ่อ่ะ
เออกูมาแตะละ
บ้านใหญ่บ้านเฟย
บ้านใหญ่ปั่นฟรีเลยเออ
สนุกเหรอวะ
ปั่นอยู่
ทุบเครื่องขวา
กูปั่นอยู่
เอาพี่เอกเหรอ
กูปั่นอยู่ไอ้แบงค์แตะโอเวอร์ชาร์จ
ปั่นได้ปั่นได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบงค์ต้องไล่บล็อกกูลงมากูตีโดนตีนอนกลับแบงค์กลับเดี๋ยวกลับ
เออเออ อ่าอ่าอ่ากลับ
แบงค์มีมีเข็มมีอะไรจิ้มไปเลยนะ
มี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 
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปบ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านเข้าจากทางหน้าบ้านเข้าจากทางหน้าบ้าน
บ้านใหญ่
โอเคโอเค โอ้แย่ว่ะกูโดนบีบขวา
อยู่ผมหน้าบ้าน
มันไม่มีโอกาสให้กูเกิดเลยพวกเหี้ยเนี่ย
เอาอยู่มึงเหรอ เอาดี
ใช่ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
กลับพี่เอกพี่เอกกลับไปหาพี่เอก
ๆอยู่กับกูขวาบนอยู่กับกูขวาบน กูโดนบีบมาขวาบน
แบงค์แก้นั่นเลยแก้นั่นเลยแก้
ใส่ไม้ไปแล้ว รีบปั่นรีบปั่น
ต้องใครเล่นเซล
กูโดนขอบแม
กี่
ใครเล่นเซล
ปรีบ
คนวะ
ใครเล่น
ปั่นรีบปั่นรีบปั่น
กลับเปล่า
ไม่เอาปะน่ะ
ไม่มาหาไม่เจอทืบไม้อยู่
พี่มาพี่อยู่ไหนอะ
แบงค์บล็อกได้พี่เอก
อยู่ขวาบน
แบงค์ไม่โดนทีเดียวล้ม
ไปพี่เอกไปแล้วพี่
ไปบล็อกเลยไปบล็อกเลยไปบล็อกเลยวิ่งไปบล็อกเลยเสร็จเสร็จ
แข็ง
สวย
พี่เอกหายยังยัง
ยังยัง
<laughs> มันยัดแล้ว
ซารุไม่ตายวะ
แบงค์ฮิวให้
ได้ไหม
ได้อยู่
อยู่ไหนวะ แบงค์ฮิวให้
ฮะอยู่ไหนอยู่ไหนเอามามามา
อยู่บ้านใหญ่อะกูอะ อยู่ไหนกันประตูอยู่ไหนบ้าง
ซ้ายซ้ายซ้ายตรงตรงเมื่อกี้เลย
ซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งกลับไปตรงนั้นอะ
มาดิมาดิ แป๊บนึงเก้าเก้าไปก่อน มีเก้าเออ
ได้อะไรได้อะไรฝั่งกูที่หนึ่ง
แบงค์ก็มีแบงค์ก็มี
กูต้องลงมากลางแมปหน้าบ้านใหญ่
ตอนเนี้ย
อ่ะแบบนี้ก็ต้องติด
พี่เอกเหลืออีกนิดเดียว
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ฮิวฮิวอยู่
หน้าบ้าน วิ่งไปเลย
เออ
กูวิ่งยาวนะ
มันเออ
โดนลุมอยู่คนเดียวเลยกายทำไมมึงไม่โดนบ้างวะ
หมดแล้วหมดแล้ว เออตอนไม่ได้อัดคลิปไว้
ชิบหายแล้วกายระวังกายเกียร์สี่กายกายลูกเกียร์สี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อ่าไม่โดนไอ้โง่ไอ้โง่ เฮ้ยกูเห็น
เปิด
เราคิดสรู้กูไม่เอาน้องกูก็คิดสรู้ไอ้เหี้ยมาดิ
ได้เบส
อ่ะ มานี่ไอ้สัตว์